สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ก็มาเจอกับครูก๊อฟนะครับในคลิป ของวิชาศิลปะระดับชั้นป .3 นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่เด็กๆจะได้เรียนศิลปะกับครูก๊อฟนะครับนะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สำหรับ การเรียนศิลปะนะครับเราก็จะต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับในการเรียน สำหรับป .3 นะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก่อนเรียนครับก็มี1นะครับกระดาษ A4 นะครับกระดาษ A4 หรือใครมีสมุดเปล่าหรือกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับมีหน้าว่างๆแล้วก็สามารถเอามาวาดรูปได้นะครับต่อไปอย่างที่2ดินสอแล้วก็ยางลบนะครับเพื่อที่เราจะได้วาด ภาพได้อย่างสวยงามแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ สีไม้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีสีไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถใช้สีชอล์กสีเทียนสีอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ บ้านเรามีนะครับเอามาสร้างสรรค์เป็นผลงานได้ ทีนี้ เรื่องที่เราจะเรียนนะครับของป .3 ในคลิปแรกก็คือการวาดภาพจากประสบการณ์จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รู้ครับภาพวาดจากประสบการณ์นะครับก็คือเป็นภาพที่เกิดจากการรับรู้และสัมผัสกับสิ่งต่างๆหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันนะครับเช่นอะไรบ้างเช่นเรา เดินไปหน้าบ้านนะครับเราไปเห็นอะไรอยู่ข้างนอกบ้านมีเครื่องบินผ่านมีรถขับผ่านมีอะไรนะครับหรือว่าสิ่งที่เราทำกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้านนะครับหรือพี่หรือน้องหรือคุณตาคุณยายนะครับเดี๋ยวผมก็เอาตัวอย่างให้ดูนะครับทีนี้ การวาดภาพจากประสบการณ์นะครับ นอกจาก ที่เกิดกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเราแล้วนะอาจจะเป็นเกี่ยวกับ เพื่อนบ้านที่เราอาศัยอยู่หรือว่าเป็นเพื่อน ที่อยู่ในห้องเรียนเรานะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเรานะครับนะโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ ความประทับใจนะครับแล้วก็มาวาดภาพ สื่อสารออกมานะ ทีนี้เรามาดูนะครับ ภาพวาดเกี่ยวกับครอบครัวเป็นยังไงบ้างนี่คือตัวอย่างนะครับภาพวาดเกี่ยวกับครอบครัวนี่ที่ครูก็มาครับ อันแรกนะเด็กๆก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับทำความสะอาดบ้านครับ ช่วงนี้อยู่ที่บ้านนะครับถ้าใครไม่ได้มีกิจกรรมอะไรถ้าใครเล่นแต่มือถือหรือว่าดูทีวีเราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ครับทำความสะอาดบ้านได้หรืออย่างที่สองอันนี้ช่วงนี้อาจจะยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นการออกไปวิ่งออกกำลังกายครับถ้าบ้านของใครมีพื้นที่เยอะๆก็อาจจะทำได้นะออกไปวิ่งเล่นข้างนอกรอบๆบ้านนิดๆหน่อยๆเพื่อ ให้ร่างกายเราสามารถสู้กับสถานการณ์ช่วงนี้ได้หรืออันนี้น่าจะทำอยู่ทุกวันอยู่นะครับอันที่สามก็คือการ ทานข้าวทานขนมนะครับดูทีวีดูอะไรกับคุณพ่อคุณแม่พร้อมๆกันนะครับ ยังมีนะตัวอย่างนี่อันนี้ก็ช่วงนี้ก็อาจจะยังทำไม่ได้นะครับเป็นการออกไปปิกนิกนะครับแต่เราก็สามารถปิกนิกอยู่สวนในบ้านก็ได้นะครับถ้าใครมีสวนที่หน้าบ้านนะ แล้วก็รูปตัวอย่างสุดท้าย นี่นะครับก็ระหว่างที่อยู่บ้านนะครับเราก็ช่วย คุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวนะครับออกแบบข้าวออกแบบเมนูคิดเมนูต่างๆนะครับ เพื่อที่จะมารับประทานด้วยกันนะครับนะอันนี้ก็คือประสบการณ์จาก ครอบครัวของเรา ต่อไปประสบการณ์แบบที่สองครับประสบการณ์เกี่ยวกับ เพื่อนบ้านนะครับในชุมชนรอบๆบ้านนะหรือจะเป็นเพื่อนในห้องเรียนเราก็ได้ครับแต่อันนี้ ช่วงนี้สถานการณ์ครูก๊อฟก็เข้าใจนะว่ามันออกไปไหนไม่ได้เดี๋ยวครูก๊อฟจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนเฉยๆนะครับนะ นี่อันนี้ เห็นไหมครับเครื่องเล่นของเล่นเหมือนกับบ้านนางฟ้าที่โรงเรียนเราเลยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันคือเราได้เล่นของเล่นได้เล่นอะไรกับเพื่อนๆของเรานะที่โรงเรียนหรือนี้ ตัวอย่างที่สองนะเป็นการจัดงานปาร์ตี้นะครับของเรานะปาร์ตี้วันเกิดปาร์ตี้เลี้ยงปีใหม่อะไรพวกนี้ ถือว่าเป็นประสบการณ์เหมือนกันครับเราเคยจัดงานเลี้ยงเคยจัดปาร์ตี้ตอนที่มันยังไม่มีช่วงโควิดเราก็สามารถเอามาถ่ายทอดได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างต่อไปอันนี้ค่อยใกล้บ้านขึ้นมานิดนึงครับ เราก็เอาของฝากไปเที่ยวมาใช่ไหมครับแล้วเราก็ของฝากมาให้คนเพื่อนบ้านนะคุณตาคุณยายที่อยู่ข้างๆบ้านนะคุณน้าคุณลุง อะไรก็แล้วแต่นะครับนะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ช่วย ให้เราได้แบ่งปันด้วยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับอันนี้เขา ก็จะมาช่วยกันทำความสะอาดชุมชนของเราใช่ไหมครับไม่รู้ว่า แถวบ้านเด็กๆมีหรือเปล่านะครับแต่ของแถวบ้านคุณก๊อฟที่อยู่ต่างจังหวัดก็เคยมีเหมือนกันครับที่เขาให้มาช่วยกันทำความสะอาดรอบๆหมู่บ้านที่ตัวเองอยู่นะครับ สำหรับ ภาพวาดจากประสบการณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราโดยส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่ครอบครัวกับเพื่อนบ้านเพื่อนๆของเราในชุมชนครับทีนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะเราถึงจะมาวาด ภาพเกี่ยวกับประสบการณ์ได้นะครับ เราไปดูกันต่อนะ ทีนี้มาดูนะวิธีการวาดภาพจากประสบการณ์ อย่างแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะวาดได้ครับเราก็จะต้องกำหนดหัวข้อเรื่องราวที่จะวาดก่อนว่าเราจะวาดอะไรดีนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่ในครอบครัวที่ครูก๊อฟยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้นี้หรือจะเป็นเกี่ยวกับเพื่อนบ้านนะหรือ อันที่ง่ายที่สุดเลยก็คือถ้าเราจำได้ว่าเราเคยไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหมครับเราก็ ลองไปวาดดูก็ได้สมมติครูก๊อฟก็คิดได้แล้วครูก๊อฟเคยไปเที่ยวทะเลกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับก็ ลองวาดลองนึกดู พอเรานึกได้แล้วปุ๊บต่อไปขั้นตอนที่2เราก็จะต้องเริ่มร่างภาพนะให้เห็นรายละเอียดโดยใช้ดินสอวาด บางๆหรือว่าร่างภาพใช่ไหมที่ครูก๊อฟพูดบ่อยๆตอนอยู่ในห้องเรียนครับ การร่างภาพนี้เราก็ต้องวาดอ่อนๆนะครับเพื่อเผื่อเราร่างผิดหรือเราวาดผิดเราก็สามารถเอายางลบช่วยลบออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนี้นะจากที่ครูก๊อฟบอกว่าครูก๊อฟ คิดว่าครูก๊อฟจำได้ว่าครูก๊อฟเคยไปเที่ยวทะเลกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครูก๊อฟก็ว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีครูก๊อฟนะครับอยู่ในท้องทะเล เราไม่จำเป็นต้องเหมือนกับที่เราเคยไปเจอจริงๆก็ได้นะครับเราจินตนาการเสริมเติมแต่งเข้าไปก็ได้นะครูก๊อฟ อาจจะเห็นเติมปลาโลมากระโดดอยู่ข้างหลังก็ได้นะครับนะมีเรือมีอะไรก็แล้วแต่เรามีปลาว่ายอยู่ในน้ำไหมมีอะไรครับแสดงท่าทางอะไรต่างๆแล้วแต่จินตนาการเราเลยพอเราร่างภาพเสร็จปุ๊บต่อไปทีนี้ นะครับครูก๊อฟ ก็จะต้อง ลงเส้นน้ำหนักให้เข้มขึ้น ถ้า ใครมีปากกาเมจิกนะครับก็เอามาตัดเส้นตามที่เราร่างเมื่อกี้นี้ก็ได้หรือถ้าใครไม่มีปากกาเมจิกก็ไม่เป็นไรเราก็ เอาดินสอนี่แหละ นะครับหรือสีไม้สีดำนะครับกดให้มันเข้มขึ้นนะครับนะเพื่อที่จะตัดเส้นให้ภาพมันเด่นขึ้นจากการที่เราร่างภาพเมื่อกี้นี้นะครับก็ จะเริ่มทำให้ภาพมันเห็นชัดแล้วแล้วเราก็สามารถแก้ไขรายละเอียดที่เราร่างเมื่อกี้นี้ที่มันอาจจะยังไม่ตรงไม่อะไรนะครับเราก็ ตัดให้มันเข้มแล้วก็ปรับเส้นให้มันตรงขึ้นนะครับนะ หลังจากที่ลงเส้นเข้มเสร็จแล้วต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการระบายสีให้สวยงามสำหรับครูก้อมนะครับ ที่จะยกตัวอย่างแล้วก็คิดว่าเด็กๆมีสีอยู่ที่บ้านแน่นอนเลยก็คือสีไม้ครับครูก๊อฟก็เอาสีไม้มาไล่ไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็พยายามใช้ สีที่มันอ่อนลงไปก่อนแล้วก็ค่อยไล่สีเข้มเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็พยายาม ระบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับนะเพื่อความสวยงามของภาพ นี้ก็จะได้งานที่เกี่ยวกับประสบการณ์เสร็จสมบูรณ์นะครับนะ ทีนี้ก็จะมาถึงช่วงกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ครูก๊อฟจะให้ทำนะครับก็คือให้นักเรียนนะครับวาดภาพจากประสบการณ์ที่ตัวเองประทับใจพร้อมระบายสีให้สวยงามนะครับเหมือนกับตัวอย่างที่ครูก๊อฟวาดไปเมื่อกี้นี้ที่ครูก๊อฟไปเที่ยวทะเลใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูก๊อฟจะมีคลิปวิดีโอที่ วาดภาพเมื่อกี้นี้เต็มๆให้ดูครับตั้งแต่วิธีการร่างภาพจนมาถึงการตัดเส้นแล้วก็การลงสีที่สวยงามเลยแต่ ถ้าใครนึกประสบการณ์ที่เราเคยไปเที่ยวหรือว่าประทับใจนอกจากที่ครูก๊อฟวาดเป็นทะเลแล้วนะครับเราก็ยังเอาอย่างอื่นก็ได้ไปเที่ยวสวนสัตว์ใช่ไหมไปเที่ยวสวนสนุกหรือใครนึกไม่ออกจริงๆก็เอาแบบที่ครูก๊อฟยกตัวอย่างตอนแรกเลยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะครับ ทำกับข้าวช่วยคุณพ่อคุณแม่ครับอะไรก็แล้วแต่ที่เราประทับใจนะครับนะเพราะว่าการวาดภาพจาก ประสบการณ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะวาดภาพที่ประทับใจนะครับเขาไม่ค่อยวาดภาพที่มันหดหู่ดูแล้วเศร้าใจเขาจะเอาภาพที่ตัวเองประทับใจวาดแล้วดูแล้วกลับมาดูครั้งแล้วมีความสุขนะครับนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง
นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราคิดหัวข้อที่เราจะวาดได้แล้วใช่ไหมครับเราก็มาเริ่มร่างภาพกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครูก๊อฟก็วาดครอบครัวของครูก๊อฟลงไปก่อนนะครับที่กำลังไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ เติมฉากหลังเข้าไปครับมีเรือมีปลาโลมา มีต้นมะพร้าวมีอะไรนะครับก็แล้วแต่พวกเราจะแต่งลงไป หลังจาก ที่เราร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับครูก๊อฟก็เอาปากกาเมจิกนะครับมาตัดเส้น ให้มันเข้มขึ้นนะครับนะให้มันเห็นรายละเอียดชัดเจนที่ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับก็เอาสีมาลงนะครับ โดยการลงสีก็เหมือนเดิมครูก๊อฟก็จะไล่สีที่อ่อนก่อนนะครับลงไปแล้วค่อยไล่สีเข้มๆนะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน ผลงานก็จะออกมาสมบูรณ์แบบนี้นะครับ
โอเคนะครับก็คลิปก็จบไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเด็กๆนะครับสามารถจินตนาการหรือคิดได้มากกว่าครูก๊อฟเยอะแยะเลยนะครับ ก็วาดได้เรื่อยๆไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสามารถวาดแล้วก็ ไปคิดได้หลายเรื่องเราก็แต่งเพิ่มเติมเข้าไปอีกหลายๆเรื่องนะครับวาดมาหลายๆแผ่นก็ได้ครับแล้วก็ เดี๋ยวช่วงที่เรากลับมาเจอกันใหม่เราก็ค่อย เอามาให้ครูก๊อฟดูนะครับแล้วเดี๋ยวครูก๊อฟก็จะเอามาโชว์หรือเอามาตรวจให้คะแนนเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าจินตนาการได้เต็มที่เลยนะครับนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหรือจะถูกนะครับครูก๊อฟดูที่ความตั้งใจของเรานะครับ แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ